สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์กันเลยนะครับ ก็คือยอดแชร์ของตัวโพสต์นี้นะ อ่าโพสต์นี้นะครับจะเพิ่มยอดแชร์กันได้ยังไง ดันโพสต์นะครับ ขึ้นไปดันหน้าฟีดของ Facebook นะครับทำไงก็มาดูกันเลยนะครับ โดยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า เค เอ็ม ที เอส เลยนะครับอ่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับในการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มได้หมดเลยเนาะในในตัวเว็บไซต์เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ให้กดไปเลย อ่าเขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็อีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับ รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะครับ ทุกคนก็กรอกให้ครบถ้วนไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กสองช่องนี้อ่าเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะอ่าแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกไป แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากกรอกเนาะก็สามารถนะครับล็อกอินด้วยบัญชี Google ได้เลยนะครับ สามารถล็อกอินด้วยบัญชี Google หรือว่าเอาอีเมลของเราใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินไปเลยนะครับอ่าเมื่อสมัครกันเสร็จแล้วก็ล็อกอินกันได้เลยนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ อ่าและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะครับที่จะมาใช้งานกันนะครับ แล้วดูตรงหัวข้อหมวดหมู่อ่าหัวข้อหมวดหมู่นะครับ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ไอ จี จะเป็น สี่ แพลตฟอร์มหลักๆเนาะที่เพิ่มได้นะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะอ่าถ้าใครจะเพิ่มอะไรก็ดูได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Shopee Lemon แปด นะครับอ่า Telegram Twitter อะไรต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกใช้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นประมาณนี้อ่าแล้วก็อ่านหัวข้อตรงหมวดหมู่กันดีๆด้วยของผมก็จะหาเป็นหัวข้อแชร์โพสต์นะครับ ให้เลื่อนไปแล้วก็กดแชร์โพสต์ตัวนี้ แล้วดูตรงบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือก rate ราคาที่พึงพอใจได้เลยนั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกเนาะอ่าแล้วเจอหมายเหตุนะครับ ก็หยุดอ่านก่อนนะครับ เพราะตรงนี้ครับมีส่วนสำคัญในการสั่งซื้อมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมอ่านกันนะครับอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการเอาลิงก์นะครับให้กดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะครับ หรือรูปหรือวิดีโออะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการจะแชร์เนาะอ่าแล้วก็กดเป็น Public นะครับ หรือว่าสาธารณะนั่นเองนะครับ ให้เป็นรูปโลกแบบนี้อ่าแล้วก็กรอบลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วไปวางได้เลยแค่นี้เองนะครับ อ่าแล้วเจอข้อปริมาณปริมาณนี่คือจำนวนนั่นเองนะครับ ที่ยอดแชร์จะเติมเข้าไปเนาะเราจะเติมเท่าไหร่นะครับ ผมก็เติมไปร้อยหนึ่งเป็นขั้นต่ำของทางเว็บไซต์ไปนะครับ อ่าพอค่าบริการขึ้นมาปุ๊บนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับเนาะ อ่าตัวระบบก็จะเขียนว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นเองนะครับเนาะง่ายมากเลยนะครับในการทำแล้วก็อ่าไม่ใช้รหัสของเราด้วยนะครับ ใช้แค่ลิงก์เนาะหลังจากการสั่งซื้อนะครับ เรามาดูหัวข้อประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์อ่าเอาไว้ใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้นะครับ ใช้ยังไงเนาะอ่าแล้วจะมีหัวข้อวันที่เวลาหัวข้อนะครับหัวข้อลิงก์ที่เรากรอกไปเนาะแล้วก็ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็สถานะของระบบนะครับ เขียนว่าเราดำเนินการแบบนี้อ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับก็มาในส่วนของการเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางเลย จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินแนบสลิป ชิวเพย์นะครับ อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับ อ่ะในแต่ละการเติมเงินก็จะมีนะครับคำอธิบายบอกเนาะตรงกลางครับ ทุกคนสามารถอ่านดูกันเอาเองได้เลยนะครับเนาะถ้าเป็นโอนเงินแนบสลิปก็ มีเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมแนบสลิปกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็กดยืนยันไปเนาะยอดเงินก็จะเข้าทันทีอ่ะในส่วนของการเติมเงินก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมต่อไปพามาดูนะครับ เป็น อ่าจะเป็นการดูตั๋วช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ตั๋วช่วยเหลือตัวนี้ครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับในช่องทางตั๋วนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับเลือกหัวเรื่องไปว่าจะเอาคำสั่งซื้อหรือว่าจะเช่าเว็บไซต์การชำระเงินหรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามหัวข้อเนาะอ่าอย่างผมก็จะมาตรงคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์อ่าที่ผมให้ก๊อปไว้นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ สามารถเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยอ่าเราจะมาดูหัวข้อกันนะครับ ว่าเราจะมาในหัวข้ออะไรเนาะอย่างผมก็จะขอเร่งความเร็วไปนะครับ ก็ขอเร่งความเร็วแล้วก็พิมพ์ต่อไปว่าเร่งความเร็วให้หน่อยนะครับ แล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยเนาะเพียงเท่านี้ แต่ถ้าใครนะครับอยากติดต่อแอดมินแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ให้มาตรงหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปนี่ครับติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดคลิกเข้าไป ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ให้นั่นเองนะครับ สามารถสแกนได้เลย หรือไม่ก็แอดไลน์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ไปได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นหัวข้อแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่าคัดลอกลิงก์ของตัวเองไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะส่งให้เพื่อนที่อยากจะปั้มติดตามปั้มยอดไลค์ต่างๆนะครับ คัดลอกลิงก์ของเราถ้าเพื่อนเขาเติมยอดเข้ามานะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการอ่าดูเว็บไซต์ต่างๆเนาะผมก็มีแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่าละครับ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มีอยู่ สองร้อย นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สามร้อย เลยนะครับ เพิ่มขึ้นรวดเร็วมากๆนะอ่ารอแค่ไม่ถึง สอง นาทีนะครับ ยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับ เพิ่มยอดแชร์ เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์หรือว่าแฟนเพจนะครับอ่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับช่วยได้แน่นอนนะครับ เป็นการรันการตลาดออนไลน์นั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ กดคลิกไปได้เลยอ่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ